บสวัสดีเจ๊ต
สวัสดีค่ะพี่น้อูง
ครับผม
สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะเป็นยังบุญเด้อจังใดมาฮอดพี่น้องมาที่นี่
บ่ได้เห็นเจ้ตู่โดน
จักว่าเป็นยังไดพี่น้องบ่เป็นตาอยู่กาฬสินธุ์อยู่อุดรอยู่ร้อยเอ็ดสามหม่องเลยเด้อพี่น้อง บางหันเดือนบางหันข่อยบ่ได้มาหาหมู่ดิเนาะ
อืม
เดือนบางหันข่อยไปทำธุระอยู่กรุงเทพแต่ว่าข่อยไปฝันได้เลข14อยู่กรุงเทพ
โอ้
ว่ามันออก14นะ
อืม
51ข่อยก็ได้มันข่อยบูชาปู่องค์ดำมาปุ๊บข่อยก็ได้ออกทะเบียนรถ15กับออกข้อปู่องค์ดำ1551แล้วก็14กับฝันได้จากปู่เวทมื้อนี้ก็สิได้มาพี่น้องเอาปู่เวทมาให้เบิกทรัพย์
อืม
เพราะว่าก่อนที่สิได้มาวางหันนั่นฝันว่าโอปอกับน้องนิว เอาปู่เวทลงไปฝังใต้ดินว่าซั่นว่า
อืม
ฝันคักฝันแน่ฝันว่าน้องนิวนั่นจูงแขนปู่เวทลงไปโอปอเป็นผู้สั่งเอาลงไปเอาลงไปว่าซั่น เดี๋ยวจะมาขี้ให้คนเหม็นว่าซั่นว่า
อืม
เออ
บ่ได้แท้เพิ่นเลขเพิ่นสิเข้าบ่ได้แท้เลขแตกเข้าล่างเลยเนาะเพราะว่าดึงลงไปข้างล่าง
เขาล่างเขาล่างย่าย ฝังลงดินเด้
ฝังลงดินเห็นแต่ข้อปู่เวทเว้าได้พร้อม
อืมค่ะ
อืม
จ้ะบัดนี้เจ้ตู่ก็เลยได้เอาปู่เวทมาถวายมาเปลี่ยนร่างให้เพิ่นแต่ว่าก็บ่พอใจเด้เพิ่นอยากได้องค์ใหญ่เด้พี่น้องเพิ่นอยากได้ร่างใหญ่สององค์ประมาณซ้ำคนนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้องค์ใหญ่ก็เลยบอกเพิ่นว่า ให้เลขเขาอีกก็จังสิมีผู้เอามานำมาถวายก็มีคนมาบอกอยู่ดอกว่าองค์ละ30,000 บาทสององค์ก็เป็น60,000ข้าเจ้าก็บอกอยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ได้เลขเขากันเด้อว่าซั่นว่าพอดีก่อนที่สีมาเนี่ยฝัน
ลองยกมาดูหน่อยเจ๊ตู่ เจ๊ยกขึ้นดูหน่อยครับผม
ยกให้เพิ่นเบิ่งบ่
เออดูหน่อย
จ้ะองค์ข้างหลังเจ้ตู่นี่แม่นบ่จ้ะ
แม่นอันนี้สององค์นี่สององค์สีทองแล้วก็สีแดง แล้วก็สีนี่จ้ะสีดำเอิ้นดำกับบ่แมนเอิ้นเขียวกับบ่แมนสีหัวเป็ดบ่ฮึ
อืม
นี่ล่ะค่ะ
เขียวนิล
บ่นี่แหละ งามดีเนาะ
โอ้สวยครับผม
จ้ะ ก็เลยว่า ก่อนที่สิมานั่น ฝันเห็นนั่นผู้เฒ่าเอาเงินให้สามเหรียญ เงินสามเหรียญนั่นเป็นเหรียญบาทเก่าสมัยเก่าสมัยเก่าตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อยนั่นแหม ผู้รุ่นเล่าข้าวเดียวกันกับเจตู่ก็สิเคยใส่ เพราะว่าเงินเหรียญบาทเก่าที่เป็นรูปชัดนะคล้ายๆ แบบเป็นเหรียญใหญ่เติบคือซ้ำเหรียญหาเท่าซุมือนี่นะ
อืม
บัดนี้เจตู่เลยเหลียวลงไปเบิงเป็นโตเลขแดงจึงคืงอยู่ในเงิน
อืม
เงินสามเหรียญกลมๆแต่เป็นเลข50เจตู่เลยว่าเอ้า เลข50ได้จังใดเพราะว่ามันเป็นเงินบาทคือบ่ว่า1 บาท เป็นหยังคือเป็น50เป็นเหรียญ50 ตังค์สันบอกจังสี่นะพี่น้อง
อืม
ก็เลยคิดว่าต้องเป็นเลขตัวนี้ พอดีมาเฮ็ดเลขสูตรคำนวณออกมา สูตรคำนวณออกมาได้โตเดียวกันกับเลขฝัน งวดนี้เจ้ตู่กันเลยฟันธงเลขสามตัวไปเลย ถามว่าปล่อยเลขต่อหน้าองค์ปู่องค์ย่ายามใดเขาที่เนาะโอปอเนาะ
ครับ
เข้าตลอดเด้
อ่า
เพราะว่าองค์ปู่องค์ย่าเพิ่นจะโปรดภัยตลอดงวดนั้นก็เข้าบนเข้าล่างเนาะ
อืม ครับผม
งวดนี้ก็คิดว่าสิมาบนมาล่าง
สังเกตว่าเจ๊ตู่มาลุ้นเลขอยู่ที่นี่ทีไรแตกตลอด
แตกตลอด
ครับผม
จ้าบ่ได้มาสองงวดกันหลุดสองงวดพี่น้องเดียว
<laughs>
แต่ บ่แม่นว่าหลุดดอก เครื่องปล่อย91เนาะ
อืม
มันก็มันไปออกเก้าเก้าบนคือเป็น90วิ่ง9มันไปเข้า90บนแม่นบ่
ครับ
ข้างล่างนี่ปล่อย4มันก็มาออกข้างบนปล่อย4มันมาออกล่างจังซี่แหมค่ะพี่น้องมันก็บ่แม่นว่ามันหลุดจังซี่นะคือแบบว่ามันขึ้นมันลงจังซี่นะ
อืม ครับ
บัดนี้งวดนี้นี่จะฟันธงไปเลยก็คือจะบ่ปล่อยตัวใดอีก จะปล่อยซ้ำนี่มีเลขสี่หางแล้วก็จะฝากเลขของปู่องค์ดำไปพร้อม เพราะว่าเลขเกตูจะมีอยู่แค่สามตัว สามตัวนี่ก็คือว่าเฮาตัดออกมาจากเลขสามตัวนี่ก็คือแยกออกให้พี่น้องนะ มันจะเป็นเลขชุดอัน ชุดคำนวณกับฝันใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เอาโชว์หน่อยครับเจ๊
นี่ โซ่ให้เบิงเด้อพี่น้องเด้อมีซ้ำนี่แหละถ้าจะให้ฟันสามตัวก็คือ035อันนี้เป็นเลขสูตรคำนวณ035เกตูตัดคู่ออกให้ก็คือ05
อืม
03แล้วก็35อันนี้สามตัวนี้จะเป็นเลขสูตรคำนวณ แล้วก็เลขฝันจะมาตรงกันกับ5005จ้านี่แหละพี่น้อง
อืม
แต่ถ้าพี่น้องคิดลึกๆเด้อ ถ้าพี่น้องคิดลึกๆ035นี่มันจะตรงกันทั้งความฝันเลยนะเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อสามตัวจะตรงกันเลยคือว่าเหรียญสามเหรียญแม่นบ่
ครับ
แล้วก็ใบหะแล้วก็ไอ้อีหยังก็50มาหะอันเลข50น่ะนั่นแหละ ก็จะตรงกันทั้งสามตัว แล้วบัดที่นี่เลขตัวนี้มันมาจากไสพี่น้องก็ต้องถามเอ้าเรา75เจ้ตู่คือมาจากไส75นี้มาจากข้อปูองค์ดำอยู่ทั้งรถ ขี่รถมาเหลียวเห็นพอดีพี่น้อง ก็เลยว่าแมนบ่ละปูแมนบ่อย่าตัวเด้อปูคันแมนอีหลีให้ออกห้าน้อยมือแรงนี่สะก่อนออกห้าน้อยมือคืนนี่57 น้อยไอ
อืม
กับเขารายวัน VIP 57ก็เลยคิดว่าต้องแมนเพราะว่าปู่เพิ่นจะให้แบบนี้ตลอดแม่เจดำ
อืม
เพราะว่าข่อยได้น้ำเล่าแบบนี้เด้ ถ้าถามว่าสองตัวนี่มาจากไสเนี่ยเลขสามตัวนี่
อืม
อันนี้เห็นอยู่ข้อปู ถ้าให้คิดว่าเป็นเลขบนกับสิแมน เลขบนนี่ฟันธงไปให้เล่าให้ปูของปูองค์ดำเด้อ284นี่ คือเห็นอยู่ข้อปู สองตัวนี่เห็นตัวนี้ อันนี้จุดมื้อเช้านี่ จุดมื้อเช้านี่ นั่งสวดมนต์กับเบิกทรัพย์คือยังเพิ่นว่าจุดธูปแหน่จุดธูปจักเพิ่นบอกจุดธูปหยังดอกข่อยก็ไล่ใส่ธูปเลขเลย มันก็เลยมาได้ตัวนี้ก็เลยเอาแปะไว้ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอก
ค่ะ
เพื่อว่าพี่น้อง FC มักนำคันบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
มักกะตามจัดกะพานเนาะเจ๊มักกะตามคัดกะพาน
แม่น แต่ว่าเว้าเรื่องเจ้ตู่นี่ถ้าเกิดมาปล่อยอยู่หน้าองค์ปู่ยามใดนี่ก็ว่าแม่นสิคักเติบอยู่นั่นแหล้ว
อืม
วิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนศูนย์วิ่งล่างหาตัวกันสามมาล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่น้องจัดงวดนี้รับรองเมดหนี้เมดสินคันว่าสั้นกับเมดไทยเมดหน้า มีสองอย่าง
<laughs> เออ
มีสองอย่างบ่เมดหนี้เมดสินกับเมดไทยเมดหน้าซ้ำนั่น
อืม
เลขวิ่งมันมาเจ๊
วิ่งค่ะ วิ่งนี่วิ่ง
วิ่งเน้นวิ่งตัวไหน
วิ่งนี่เน้นบนนี่ก็คือศูนย์ล่างก็คือห้า
ค่ะ
ตัวกันจะเป็นสามก็เลยกอดข้อกันมากก็คือ035
ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
เจตูการันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์
มัก มักกะจัดเลยพี่น้องเพราะว่างวดนี้มาปล่อยต่อหน้าปู่
เลขวิ่งนะคะสายวิ่ง
กับย่าคิดว่า บ่พลาดดอกงวดนี้ สำหรับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสำหรับเลขปู่องค์ดำนี่เข้าตลอดเด้ ปู่องค์ดำนี่เข้าตลอดเด้ เข้าสามงวดซ้อนแล้วเด้ งวดนี้เพิ่นให้เจ้ตู่เห็นตัวนี้ 75งวดนี้เพิ่นให้เห็นเนาะเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งอีกจักรอบก่อนเนาะ
งวดนี้เป็นบ่
อ่ะ
ค่ะ
สามตัวปู่องค์ดำให้เห็นเป็น284 284สองตัวให้เห็น75อันนี้คือเลขปู่องค์ดำเด้อพี่น้อง ถ้า FC ที่ได้ตามคลิปเจ้ตู่ อยู่ในช่องนี่จะเห็น จะรู้ว่าเลขปู่องค์ดำนี่แม่นซ้ำใดเพราะว่าเจ้ตู่มองเห็นเป็นตูเลย
อืม
จ้ะแล้วบัดนี้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเลขจุดธูปมื้อเช้านี่ เป็นหยังคือได้ตรงกันแท้นี่เนี่ย48อันนี้ก็48นะนี่แหละ อันนี้ก็ใส่ความดุลพินิจเอาพี่น้อง ใช้ดุลพินิจพิจารณาดู เลขธูปก็ยังมีให้เห็นนะจ้ะพี่น้องนี่ ตัวประกันให้เบิ่ง
อืม
584นะครับ
จ้านั่นแหละจุดมื้อเช้านี่
หก หกหรือห้า
6บ่ครับ
684จ้า
6684นะครับผม
684
ตรงกัน
จ้ามันตรงกันกับเลขที่เห็นอยู่ข้อปู่องค์ดำ ปู่องค์ดำนี่เจ้ตู่
ของเจ้ตู่นะครับผม ครับเดินทางมาบ้านเบิกทรัพย์เลยนะครับผมเพื่อมา บอกแนวทางถึงอุดรเลยนะครับ FC ครับครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะแนวทางของเจ้ตู่งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ